อาร์ To be number one ในชุดเปิดประตูใจ
เปิดประตูใจนะครับพบกับ To be number one เปิดประตูใจจาก
มอปัตตานี
ครับขอเสียงปรบมือครับ
ปิดประตูหัวใจไม่สนใจใครเพราะไม่อยากจะรัก เจ็บเพราะเคยอกหักจึงแค่เรื่องรักจึงไม่อยากรักใคร แต่พอมาเจอเธอหัวใจก็เผลอมันสุดสลายเธอมางัดแงะใจมาแง้มหัวใจของฉันอีกคราเปิดประตูหัวใจรับเธอเข้าไปในห้องใจฉันปิดมานานแสนนานถ้าไม่ร่วมกันก็เชิญเข้ามา อาจจะรกรุงรังที่นักระทังทยาถือสาบัดคุณนายพี่จ๋าจะเห็นกับตาว่าไม่มีใคร รักรักรักพี่บอกว่ารักนะรักมากแค่ไหนเปิดใจพี่ดูได้ไหมอยากเห็นข้างในให้มันเต็มตา หากว่ารักกันจริงอย่าทวงอย่าติงอดีตเคยช้ำเจ็บที่เคยโดนทำให้คนจำไม่จำอุรา น้องก็จะไม่ถามไม่ขอตามอดีตพี่นะ รักจริงๆนะจ๊ะเชิญพี่เข้ามาล็อกประตูใจ ปิดประตูหัวใจไม่สนใจใครเพราะไม่อยากจะรัก เจ็บเพราะเคยอกหักจึงแค่เรื่องรักจึงไม่อยากรักใคร แต่พอมาเจอเธอหัวใจก็เผลอมันสุดสลายเธอมางัดแงะใจมาแง้มหัวใจของฉันอีกคราเปิดประตูหัวใจรับเธอเข้าไปในห้องใจฉันปิดมานานแสนนานถ้าไม่รู้กันก็เชิญเข้ามา อาจจะรกรุงรังที่นักระทังทยาถือสาบัดคุณนายพี่จ๋าจะเห็นกับตาว่าไม่มีใคร รักรักรักพี่บอกว่ารักนะรักมากแค่ไหนเปิดใจพี่ดูได้ไหมอยากเห็นข้างในให้มันเต็มตา หากว่ารักกันจริงอย่าทวงอย่าติงอดีตเคยช้ำเจ็บที่เคยโดนทำให้คนจำไม่จำอุรา น้องก็จะไม่ถามไม่ขอตามอดีตพี่นะ รักจริงๆนะจ๊ะเชิญพี่เข้ามาล็อกประตูใจ
เอาเอา เอา ถูลูกถูกันอ้าวนี่ได้ไง พี่เอ๋จองแล้วคนนั้นอ่ะ คนนั้นอ่ะพี่เอ๋จองแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
อ้าวคนที่เมื่อวานออกมาคนนึงเร็ว คนที่เมื่อวานอ่ะเนาะ
ออก
คนเมื่อวานอ่ะที่พี่สัมภาษณ์ออกมาคนนึงเร็ว
แล้วออกมาทั้งทีมดีไหมคะ
อ่า ทั้งทีมทั้งทีมก็ได้
ทั้งทีมเลยทั้งทีมเลย
อ่ามาทั้งทีมหน่อย
ชุดนี้เราจะส่งดันดารา
นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ของสิงโตได้เลยนะฮะตอนนี้
ใช่
มาเลยครับทั้งทีมนี่เราจะส่งไปรายการดันดาราของคุณวิวัฒน์นะครับชุดนี้แต่เราจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน
ค่ะ เวอร์ชันอะไรคะ
เปลี่ยนเครื่องแต่งกายใหม่หมดเลย
เป็นอะไรคะ
นะครับผู้ชายนี่เราให้ใส่กางเกงบอล
กางเกงบอล
นะครับ
กางเกงบอลอังกฤษเมื่อคืนใช่ป่ะ
ครับอังกฤษแหมน่าเสียดายจริงๆอ่าเป็นน้องๆจากอ่าเขาเรียกอ่าคณะอะไรนะฮะ
นะคะ
คณะอะไรนะครับ
คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ
คณะศิลปคณะศิลปเอ่อคณะ คณะศิลปกายกรรมศาสตร์
ศิลปกรรมศาสตร์ครับ
ครับน้องคนนี้เนี่ย
นะคะ
อ่าข้างหน้าหน่อยหนึ่ง
เมื่อกี้รู้สึกจะมี
อะไรนะอะไรนะอาขาอะไรนะ
สาขาศิลปะการแสดงครับ
ครับน้องคนนี้เขาบอกตรงๆเลยนะครับเขาเป็นอ่าถ้าถ้าถ้าหากว่าเป็น เป็นเป็นบุรุษที่ เขาเรียกเขาเรียกว่า บริสุทธิ์หมดจดทุกกระเบียดนิ้วเลยสังเกตตรงที่เขาปิดนะฮะเขาจะปิดอยู่เมื่อวานผมแซวแล้วนะครับสังเกตดูที่ที่ที่หัวนมเขานะครับเป็นสีชมพูชมพู
แล้วคะ ซื้อสติ๊กเกอร์มาแปะแล้วป่ะ
ครับ
จะมีคนหนึ่งโดนอุ้มบ่อยมาก
อ่าคนไหนที่โดนอุ้ม
คนไหนคนไหนถูกอุ้มบ่อย
คนไหนอ่าอ่าคุณคุณเนี่ย
อุ้มกันบ่อยหรือเปล่าคะ
ก็อุ้มกันแต่พรุ่งนี้แหละค่ะ
อุ้มไปค่ะ
เอา ทำไมไม่โยนลงน้ำไปเลยเมื่อกี้
ครับ
เมื่อวานกะว่าให้เกาะเออเกาะนั่งร้านนะครับกะว่าจะให้ไฟดูดมันไม่ดูดกะว่าจะโดนลงนะเดี๋ยวไม่จมอีก
ครับ
<laughs> ทิ้งกันไม่ลงเพื่อนกันใครเป็นผู้สอนใครเป็น
ฮะ อ่าฝากถึงอาจารย์หน่อย
อาจารย์เฉลิมพลจันทรโชติ
อาจารย์เปรี้ยวใช่ป่ะอาจารย์เปรี้ยวใช่ไหมฮะ
อาจารย์เฉลิมพล อยู่อยู่แถวนี้ป่ะคะ
อ่าปรบมืออาจารย์เปรี้ยวหน่อยอาจารย์เปรี้ยวอยู่ไหนครับอาจารย์เปรี้ยว
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะอยู่บริเวณนี้ป่ะคะ
อาจารย์เปรี้ยวนี่เขาเป็นคนดีนะฮะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์เปรี้ยวรู้เปล่าอาจารย์เปรี้ยวนี่คนดีใครคบก็คบพี่ไม่คบแล้ว เอ๊ยยังไงเป็นคนดี
โอ้อาจารย์เปี้ยนนี่สุดยอดนะคะ
ครับผม
ลีลาท่าทาง
ครับแล้วแล้วแล้วตอนนี้ทุกคนเนี่ยเรียนอยู่ปีไหนกันบ้างครับ มีใครปีสี่บ้าง
ไม่มีครับปีหนึ่งสองแล้วก็สาม
หนึ่งสองสามปีสี่มีไหมครับ
ไม่มี
และมีใครปีเถาะบ้างครับ โอ้ปีเถาะโอ้
ทำไมคะถูกโฉลกอีกแล้วใช่ไหมคะ
ปีเถาะอ่ะปีเถาะมีกระต่ายอ่ะมีไหมฮะ
อ่า
ไม่มี
จะบอกว่าถูกกับป๋า
อ่ะ
ป๋าเกิดปีอะไร
อ๋อผมผมเกิดปีจอ
ป๋าเกิดปีมะโรง
ปีมะโรงอะไรฮะ
แถมงูใหญ่ต่างหาก
งูใหญ่อีก
ถูกกันไหม
เอาออกมาแล้วผม
เจอกับเจอกับสิงโตไหนคะ
อะไรนะฮะอะไรนะฮะ อ๋อปางนาคปกด้วย พอพอผมคุยกับน้องอ่าน้องน้องมอนะครับพี่อีทดับเพลิงนะครับมองผมอิจฉาอิจฉา
อิจฉาตาร้อน
นะครับเหมือนเพลงของคุณสอนนะครับโอเคไม่รบกวนน้องๆหลังแล้วแล้วมีคิวไปแสดงที่โอท็อปไหมฮะ
นะคะ สวยมากๆเลย
ขอประชาสัมพันธ์งาน
มีไหม
อ่าน้องก็บอกขอประชาสัมพันธ์เรามีพีอาร์มาด้วย
มีนะ อ่าประชาสัมพันธ์เอาเลยเอาเลยเอาเลยอ่า
ค่ะคือว่าเอ่อขอเชิญ ประชาชนชาวปัตตานีทุกคนนะคะร่วมงานมอวิชาการนะคะในวันที่หนึ่งถึงสี่กรกฎาคมนี้นะคะ ทางคณะศิลปกรรมนะคะได้จัด พิธีไหว้ครูทางดนตรีนาฏศิลป์นะคะในวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วก็ ที่สนอนะคะแล้วก็วันที่สี่มีการจัดการแสดงละครสองรอบนะคะ เอ่อรอบแรกก็คือบ่ายโมงรอบที่สองเนี่ยก็คือหนึ่งทุ่มนะคะเรื่อง ขัตติยนารีค่ะเป็นการเทิดไท้ พระราชินีของเราด้วยค่ะขอเชิญชวนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
คุณเอ๋เมื่อกี้มีคนบอกบทข้างหลังด้วย
นะฮะ อ๋อมีการบทบทด้วย
จำไม่ได้เหรอคะถามจริง
นะครับ
คือตื่นเต้น
ๆอ๋อตื่นเต้นค่ะ
ครับนี่น้องๆเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักศึกษาที่อยู่ในสาขาการแสดงนะชมฟรีอยู่ในสาขาการแสดงพี่นี่ก็จบสาขาการแสดงของช่องสามด้วย
อ่ะ อ๋อชมฟรี เห็นไหม
อ่ะ
ได้ได้เพื่อนอีกแล้วได้รุ่นพี่อีกแล้ว
อ่ะจริงๆเคยดูไหมพี่แสดงหนัง นะฮะเรื่อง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 อ่าตอนตอนนั้นเรื่อง
เฮ้ยน้องก็บอกเรื่องแก้วหน้ามา
อ้าวน้องๆปรบมือน้องๆเลยขอบคุณมาก
ค่ะ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ก็ขอแถมให้กับมออีกนิดนึงนะคะสองถึงสิบอ่า
เดี๋ยวเจอกันงานเดี๋ยวเจอกันงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมนะครับวันที่สอง
ใช่จะบอกต่อว่าแถมสองถึงสิบงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมครั้งที่สิบสองมอปัตตานีมาถึงรายการสุดท้าย
สองถึงสิบ ครับ ฮะรายการสุดท้ายเรา
ก่อนก่อน
ฮะก่อน
เรามีเบรก
เบรกมีเบรก
เรามีเบรก
อา sound engineer เตรียม
น้ำ